ก็ต้องขอสวัสดีคนด้วยนะครับกลับมาอีกครั้งนับชั่วโมงของเรานะครับวันนี้นะครับอยู่ในเกม Marvel กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่ในซีซั่น 5.5 แล้วนั่นเองนะครับจริงๆมันก็อัพมาตั้งแต่ 2 วันที่แล้วแล้วนะครับแต่ผมก็ มีเวลาเล่นน้อยจริงๆนะครับช่วงนี้นะฮะติดอีกเกมหนึ่งมากๆเลยนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นทางฝั่งของตัวละครตัวใหม่นะครับก็คือ Rogue นั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวก่อนหน้านั้นนะฮะก่อนที่เราจะไปเล่น Rogue กันนะครับแน่นอนเดี๋ยวเราจะมาดูตัวละครนี้นะครับว่ามันเล่นอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ละ skill ทำอะไรได้บ้างนะจ๊ะแล้วก็ตัวละครนี้น่าจะเป็นตัวละครที่ผมน่าจะอยู่ในแพ็กที่เล่นนานที่สุดแล้วนะครับผมโอเคก็เข้าสู่วิดีโอนะครับฝากทุกคนนะฮะกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ร้านขั้นเทพบริการเติมเงินราคาถูกรวดเร็วทันใจไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์หรือเกมมือถือรวมถึงเกมที่เรารักอย่าง Marvel Rivals ก็สามารถซื้อได้ในราคาพิเศษการเติมเงินผ่านตัวเกมให้ได้500และติดนั้นต้องใช้เงินถึง170 บาทแต่ถ้าเติมผ่านขั้นเทพจะเหลือเพียงแค่134 บาทเท่านั้นถูกกว่าถึง 20% รวมถึงราคาอื่นๆด้วยนะครับ ใครสนใจที่จะใช้บริการเพียง search หาใน Google ว่าขั้นเทพเติมเงินไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยหาง่ายสุดๆโอ้โหทั้งถูกและดีขนาดนี้ใครไม่ใช้ก็แล้วแต่ครับเจอกันผมไปใช้ก่อนละ โอเคนะครับเราอยู่ก็อยู่ในแพ็กเกจกันแล้วเนอะนะครับผมซึ่งตัวละคร Rogue นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูทางฝั่งของ skill ธรรมดากันก่อนนะครับว่านางทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับตัว Rogue นะฮะเป็นตัวละครแท้งนะครับที่มีความยากระดับ5ดาวนะครับผมแท้งระดับ5ดาวเลยนะครับซึ่ง Rogue เนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่เน้นทางฝั่งของการโจมตีระยะใกล้นะครับหรือว่าเป็นฮีโร่ melee นั่นเองนะครับผมซึ่งการโจมตีธรรมดานะครับจะเป็นการต่อยแบบนี้นะครับซึ่งมีระยะที่ใช้ได้เลยนะครับทุกคน เห็นไหม ระยะแบบ ใช้ได้เลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าประมาณ5เมตรหรือเปล่านะเราไปลองกับ bot ตรงนู้นกันนะครับเพื่อจะดูระยะทางการต่อยที่แท้จริงของเขานะครับเพราะว่าเป็นตัวแทงที่ต่อยไกลเอาเรื่องเลยครับ5เมตรตรงนี้นะครับจะต่อยโดนไหมนะไม่โดนนะครับ น่าจะประมาณ4เมตรนะครับผม ระยะต่อยเนี่ยประมาณ4เมตรนะครับสำหรับการโจมตีธรรมดานะ ต่อไปนะครับคือ skill ทางฝั่งของ shift นะครับผม skill shift นี้นะครับเมื่อเรา shift ไปนะครับเราสามารถได้กด shift อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อเปิดเป็นวงรอบๆตัวนะครับแล้วก็ดูดศัตรูเข้ามาตรงเรานั่นเองนะแบบนี้นะฮะ ศัตรูจะดูเข้ามานะครับมาหาตัวตรงเราตรงกลางเนอะนะครับผมเป็น skill LE นะครับที่รวบศัตรูให้เพื่อนได้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับ skill shift นะ ต่อไปนะครับอันนี้นะฮะเป็น skill E นะครับผมซึ่ง skill E อันนี้เป็นหนึ่งใน skill ทำ damage หลักของทางฝั่งของ Rogue นะครับก็คือเป็น skill dash ไปด้านหน้านะครับ10 เมตรนี่น่าจะถึงนะ แล้วก็เตะขึ้นนะครับแล้วก็ระหว่างนี้ก็จะลอยนะครับกด E อีกรอบหนึ่งเพื่อ dive ลงไปที่พื้นได้นะครับแล้วก็เมื่อกด E นะครับเราสามารถจะกดเตะแบบนี้นะครับเป็น projectile ไประยะไกลได้นะครับซึ่งการเตะอย่างนี้นะครับก็จะทำให้เราได้เกราะเพิ่มขึ้นด้วย50นะครับผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเตะงัดแบบนี้นะครับเราสามารถจะคลิกซ้ายอย่างนี้2ทีนะครับแล้วกด E อีกรอบหนึ่งไม่ทันนะครับกด E อีกรอบหนึ่งนะครับมันจะเป็นการไดลงไปที่พื้นนะครับผมเดี๋ยวทำให้ดูนะฮะ นี่ครับเตะปุ๊บเตะเตะอีลงไปพื้นแบบนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งการเตะเนี่ยมันจะได้2รอบเนอะนะครับแล้วก็เตะเป็น projectile ด้วยนะหมายความว่ามันเตะเป็นก้อนพลังไปด้านหน้านะครับไม่ได้แบบเตะใกล้ๆนะครับผมเป็นเตะแบบระยะไกลอยู่นะครับผม ต่อไปนะครับเป็นสกิล F นะครับอันนี้ก็เป็นสกิลการดูดนะครับผม นี่แบบนี้นะครับผมเป็นการดูด debuff นะครับเป็นการดูดพร้อมกับ debuff ศัตรูนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับ role นะครับหรือว่าขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่ศัตรูใช้นะครับว่าศัตรูเนี่ยเป็นตำแหน่งอะไรนะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าเป็นแท้งนะครับอย่างในผมเป็น Rogue ใช่ไหม ดู Rogue ด้วยกันนะครับผมจะได้ Max HP นะครับจาก675ขึ้นมาเป็น800นะครับหรือได้ประมาณ125หน่วยนั่นเองนะครับสำหรับตัวแทงนะแต่ว่าในทางกลับกันนะครับถ้าผมดูตัวละครอย่าง DPS นะครับ Spider-Man ก็ได้นะ แบบนี้ปั๊บกดผิดนะครับดูแบบนี้นะครับผมจะได้ damage boost มานะครับในทางกลับกันนะครับ Spider-Man จะโดน damage reduction นะครับหรือว่า damage จะน้อยลงนะครับ อันนี้ก็คือทางฝั่งของ DPS นะครับส่วนทางฝั่งของ Support นะครับผมทางฝั่งของ Support เนี่ยนะครับเวลาดูดนะครับจะไม่ได้ Passive อะไรมามากมายอะไรนะครับแต่ว่าจะได้ทางฝั่งของเลือดนะครับเดี๋ยวผมไป โดน damage แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เห็นไหมจะได้การ regen เลือดนะครับสำหรับ support นะ เดี๋ยวผมเจ็บแบบนี้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะครับทุกคน ถ้าผมมาดูดปุ๊บแบบนี้นะครับ ผมจะได้ทางฝั่งของ regen เลือดนะครับอันนี้คือ buff ที่เราได้จาก support นั่นเองนะครับผม โอเคอันนี้ก็เป็นทางฝั่งของสกิล F เนอะโอเคอันนี้เป็นสกิล F อยู่นะครับเราสามารถใช้สกิล F ได้ด้วยนะสำหรับฝั่งของสกิลที่เราดูดมานะครับต่อไปนะครับคลิกซ้ายนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะใช้คู่กับคลิกขวานะครับซึ่งสกิลนี้นะครับสกิลคลิกขวาเนี่ยให้ง่ายๆเลยมันคือการตั้งโล่นะครับผมแล้วก็การตั้งโล่เนี่ยนะครับเราจะมีเกจตรงกลางด้วยนะก็คือยิ่ง damage เราเข้ามาเยอะเท่าไหร่นะครับการคลิกซ้ายเราจะแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ เนี่ยมันจะมีหลอดสีเขียวใช่ไหมครับขึ้นมาทางกลางจอนะครับแล้วยิ่งหลอดสีเขียวเราขึ้นมาเยอะเท่าไหร่นะครับ damage ที่เราทำออกไปจะแดงขึ้นเท่านั้นนะครับผมซึ่งตรงนี้มันก็ค่อนข้างเก็บยากนิดนึงนะเวลาเราใช้จริงเนี่ยปกติผมเวลาผมใช้ใช่ไหมผมก็แทบจะแบบชกแบบนี้ไปเลยนะครับผม เป็นการแบบ cancel animation ไปมากกว่านะครับสำหรับสกิลนี้นะสำหรับสกิลคลิกขวานะครับ โอเคต่อไปนะครับทางฝั่งของ Ultimate นะครับก็แน่นอนนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่า Ultimate เนี่ยมันจะมีความคล้ายๆกับทางฝั่งของ Daredevil นะครับผมก็คือเมื่อกดใช้นะครับจะเปิด Area รอบตัว แบบนี้นะครับผมแล้วก็เมื่อกด ulti นะครับอย่างเงี้ยนอกจากที่ว่าเราทำ damage แล้วนะครับเราจะดูด passive ของศัตรูมาด้วยนะครับจะเห็นจากทางขวาล่างเนอะนะครับมันจะเป็นการดูด passive มานะครับก็คือถ้าเรากด ulti โดน support นะครับเราจะได้ regen เลือดถ้าเรากด ulti โดนแท้งเราจะได้ max HP เรากด ulti โดน DPS เราจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะดูด ulti ของฝั่งตรงข้ามนะครับที่มีค่ามากกว่า 80% นะครับก็คือถ้า ulti ฝั่งตรงข้ามเก็บมาเกิน 80% เนี่ยเราจะดูดลงมาจนถึง 80% นั่นเองนะครับก็คือไม่ได้ดูดจนเหลือ0นะครับก็คือดูดจาก0ได้จนเหลือ 80จาก100นะครับเป็น 80นะครับผมแล้วก็มีเรื่องของการทำ damage เนอะนะครับสำหรับทางฝั่งของ ulti Rogue นะก็ถือว่าเป็น ulti ที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าเขาก็ทำการผมว่าข้อดีของมันคือเยอะนะแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันค่อนข้างที่จะแคบนะครับทุกคน มันก็น่าจะแคบนะครับมันประมาณไม่ถึง10เมตรประมาณ 7-8 เมตรนะครับรอบตัวนางนะครับผมซึ่งก็ต้องเข้าหาประชิดตัวให้ได้นะครับซึ่งแต่ว่าจริงๆตัวนี้ก็ประชิดตัวได้ไม่ยากหรอกนะครับสำหรับทางฝั่งของ Rogue นะ อันนี้ก็คือ skill ทั้งหมดนะครับเบื้องต้นนะฮะของทางฝั่ง Rogue นะครับต่อไปนะครับอันนี้น่าจะนานนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าแต่ละตัวนะครับสามารถดูดแล้วก็ได้ skill อะไรกันบ้างนะครับทุกคนตัวแรกเลยนะครับสำหรับ Hulk นะครับผมซึ่ง Hulk เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างไหนเราก็จะได้ skill เดียวกันนะครับซึ่ง skill ที่เราจะได้นะครับก็คือ skill Hulk Clasp นะครับหรือว่ากด F อีกทีจะเป็นการตบทำได้แบบนี้นะครับผมซึ่งสามารถจะทำได้รอบเดียวเนอะนะครับไม่สามารถที่จะทำซ้ำได้นะครับดูหนึ่งตัวได้1รอบนะครับผมอันนี้คือทางฝั่งของ Hulk นะครับที่ทำได้นะ ต่อไป Doctor Strange นะครับอันนี้เนี่ยเราเจอจากใน trailer ไปแล้วนะครับผม นอกจากได้เลือดแล้วนะครับยังได้โล่ด้วยนะครับทุกคน ได้โล่ของเขามาใช้งานนะครับเลือด800นะครับสามารถกด F เปิดปิดเปิดปิดแบบนี้ นะครับผม ทาง Doctor Strange นะ โอเคมาดูต่อไปกันเลยเราเอาแท้งก่อนนะครับกัปตันอเมริกานะครับผม กัปตันอเมริกาจริงๆเราดูจากตรงนี้ได้นะทุกคนเห็นไหมเราจะเห็นว่า skill เราได้อะไรนะครับกัปตันอเมริกานะครับน่าจะไม่ได้อะไรนะครับผมไม่ได้อะไรนะครับ ก็จะได้แค่เลือดมานะครับไม่มี skill อะไรเพิ่มเติมมานะครับเพราะว่าตัว Rogue เนี่ยนางจะดูเฉพาะคนที่เป็นพวก mutant อะไรพวกนั้นนะครับผม กัปตันอเมริกาเขาไม่ใช่นะครับผมกรูทนะครับผม อันนี้นะครับเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งที่คุณจะเห็นนะครับคือเราเนี่ยสามารถดูได้นะครับว่า skill บนหัวอันนี้นะครับคือ skill ที่เราจะขโมยมานั่นเองนะครับ อย่างกู๊ดก็จะได้กำแพงกู๊ดมานะครับแบบนี้นะครับแต่ผมแปลกใจก็คือตอนแรกผมคิดว่ากำแพงกรูทเนี่ยมันจะทำให้ทางฝั่งของ Rogue เนี่ยได้รับทางฝั่งของเรียกว่าอะไรนะ แบบไม่ติด CC ด้วยนะครับแต่กลายเป็นว่าเดี๋ยวคนดูนะ มันไม่ได้นะครับผมมันไม่ได้ทางฝั่งของกัน CC นะครับผมซึ่งก็แปลกดีเหมือนกันนะว่ามันไม่ได้นะครับผม โอเคต่อไปนะครับผมตัวละครตัวต่อไปก็คือทางฝั่งของเวนอมนะครับผม เวนอมนะครับจะได้ skill นี้มา ก็คือ skill เชือกอันนี้มานะครับเอามา slow ศัตรูได้นะครับผม ตอนแรกผมคิดว่าจะเป็น skill เกาะเนอะแต่กลายเป็น skill หนวดนะครับผมก็โอเคนะครับตัวมองว่าโอเคนะ แมกนิโต้นะครับผม แมกนิโตคือได้เกาะอันนี้มานะครับก็คือการเอาตัวรอดนั่นเองนะครับผม
Well, look
ซึ่งเกาะนี้ก็อยู่ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ด้วยนะครับมันเพิ่งโดน nerf ไปนะครับ <laughs> ซีซั่นที่แล้วนะครับเกาะเรื่องของระยะเวลานะครับ พอนะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะมีผลมากที่สุดแล้วนะครับก็คือได้ Thor Force มานะครับผม สามารถที่จะทำ damage ได้หนักมากเลยนะครับสำหรับ
Well, wasn't that
การขโมยตัวทอมานะครับผม ไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับต่อไปนะครับเพนนีปาร์เกอร์นะครับไม่มีนะครับผมเพราะว่าน้องเป็นหุ่นเนอะน้องหุ่นยนต์นะครับอันนี้คือทางฝั่งของเบนนะครับเบนนะครับจะได้ skill ลดเกราะมานะครับ ก็คือกดลดเกราะให้กับตัวเองกดเพิ่มเกราะให้กับตัวเองโทษทีฮะกดเพิ่มเกราะให้กับตัวเองเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะใช้กับเพื่อนได้นะ โอเคต่อไปนะครับเอมมาฟรอสนะครับอันนี้ก็เห็นใน trailer กันแล้วนะครับก็คือได้ทางฝั่งของDiamond Form นะครับผมซึ่ง Diamond Form ของเอมมานี้นะครับจะไม่เพิ่ม damage เนอะนะครับแต่ว่าจะเพิ่มทางฝั่งของ การ CC นะครับก็คือไม่โดน CC นั่นเองนะครับผม
You really had that coming, Emma.
โอเคต่อไปนะครับก็คือทางฝั่งของแองเจล่าไม่มีนะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของโลกเองก็ไม่มีเช่นกันนะครับหมดไปแล้วสำหรับ Vanguard นะครับดูริสนะครับพันนิเชอร์นะครับมีเป็นผู้ชายถือปืนไม่มีนะครับทางฝั่ง Storm นะครับได้ skill buff มานะครับผม
Feeling breezy?
เมื่อกดใช้นะครับจะทำการกด buff แบบนี้นะครับกดอีกทีเพื่อสลับได้นะก็คือเป็นการ buff damage ตัวเองขึ้นไปอีกนะครับผม
Like the storm's finally
ผมบอกเลยว่าดูด Storm เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่โหดมากๆสำหรับตัว Rogue นะครับผมถ้าฝั่งตรงข้ามมี Storm เนี่ยสามารถโฟกัสไปที่ตัว Storm ได้เลยนะครับดูดมาคุ้มมากๆนะครับ Hawkeye ไม่มีนะครับ Hela นะครับผมมี skill stun นะครับผม แบบนี้ วาง skill stun ให้กับศัตรูได้นะครับสำหรับดูดของตัว Hela นะฮะ ต่อไปนะครับ Black Panther ไม่มีนะครับ Magik นะครับผม Magik จะได้ skill มุดอันนี้มานะครับแล้วก็สามารถที่จะเรียกปีศาจออกมาข่วนได้แบบนี้ นะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ทำได้นะฮะสำหรับทางฝั่งของ Rogue นะครับ ต่อไปนะครับ Moon Knight ไม่มีนะครับ Squirrel Girls นะครับผม
Well, look at
Squirrel Girl จะได้ skill กระโดดมานะครับผมแบบนี้นะฮะ ก็เป็น skill mobility ไปนะครับเพิ่มเติมนะครับผม ต่อไปนะครับผมทางฝั่งของ Widow ไม่มี Iron Man ไม่มีนะครับ Spider-Man นะครับผมมีนะครับ Spider-Man เนี่ยจะได้ทางฝั่งของ skill Uppercut แบบนี้มานะครับผมซึ่งส่วนตัวผมมองว่ามันไว้ใช้ combo กับหลายๆ skill เลยนะแบบสมมติ Uppercut งี้เตะงัดลง Uppercut ได้นะครับผมโคตรเท่นะครับผมบอกเลยนะถ้าทำได้เนี่ย
Now you hear?
เท่จัดเลยนะครับต่อไปนะครับทางฝั่งของ Wanda นะครับผมจะได้ทางฝั่งของ skill stun มานะครับ แบบนี้นะครับผมซึ่ง skill stun นี้เนี่ยเพิ่งจะได้ buff มาด้วยเนาะน่ารำคาญมากๆเลยนะครับตอนนี้นะ โอเคต่อไปนะครับ Bucky ไม่มีนะครับ Star-Lord ไม่มีนะครับ Namor นะครับผม ได้ทางฝั่งของปลาหมึกนะครับผมมาช่วยยิงนั่นเองนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมมองว่าก็เฉยๆนะไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันว้าวว้าวอะไรมากนะครับผมก็เป็น comic เขาเรียกอะไรนะแกม
Wow, fancy seeing you here.
มิกไม่ใช่ เป็นอะไรเล่นขำๆไปนะครับเนมอร์เนี่ยผมว่าไม่คุ้มที่จะดุที่สุดแล้วนะครับผมต่อไปไซล็อกนะครับผม ก็จะได้ skill หายตัวมา
Out of sight.
แค่ skill หายตัวของไซล็อกมานะครับผม ต่อไปนะครับผมก็คือทางฝั่งของวูล์ฟเวอรีนนะครับอันนี้ผมว่าคุ้มมากๆนะ ก็คือได้ skill ทางฝั่งของลด damage นะครับผมลด damage ของวูล์ฟเวอรีนมานะครับแล้วก็มีทางฝั่งของ passive ด้วยนะเห็นปะทุกคนเห็นปะมันมี passive วูล์ฟเวอรีนด้วยนะครับเมื่อกี้นะ เห็นปะครับมันได้ passive วูล์ฟเวอรีนมาด้วยครับก็คืออันนี้แค่นี้ผมสงสัยว่าผมไม่เคย นั่นเลยอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนนะ ผมสงสัยนะครับ ถ้าผมไปให้โดนยิงก่อนนะทุกคนผมขอแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ โอเคนะครับเราเกือบตายแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู passive วูล์ฟเวอรีนกันใหม่นะครับ ว่าถ้าผมไปให้ไอ้นี่มันยิงเนี่ยผมจะติด passive วูล์ฟเวอรีนหรือเปล่านะทุกคน ก็ตายอยู่ดีนะครับผมไม่ได้ passive วูล์ฟเวอรีนนะ
That's worth
ครับแต่ว่ามันได้ทางฝั่งของลด damage มานะครับผมเมื่อกี้มันจะแล้วมันจะขึ้น passive มาทำไมผมไม่เข้าใจนะครับ ได้ทางฝั่งของลด damage นะครับของวูล์ฟเวอรีนนะซึ่งผมว่าคุ้มแล้วนะครับสำหรับตัวแทงนะต่อไปนะครับ Iron Fist นะครับผม จะได้ skill นั่งสมาธิมานะครับ ซึ่งผมมองว่าก็โอเคนะสำหรับตัวละครแทงที่สามารถที่จะ heal ตัวเองได้นะครับผมในการที่จะออก fight และ heal ตัวเองได้แบบนี้ผมว่าก็โอเคนะครับผม Mister Fantastic ไม่มีนะครับผม Human Torch นะครับอันนี้น่าสนใจมากนะ Human Torch นะครับสามารถที่จะปาไฟแบบนี้นะครับแล้วก็สร้างเป็นกรงรอบตัวตัวเองได้เลยนะครับผม
Don't come back for that, you hear?
คือเราเล็งไปจุดข้างหน้านะครับแล้วทางฝั่งของ Rogue เนี่ยเขาจะสร้างกรงไฟรอบตัวขึ้นมาให้เองแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผม
You here.
อันนี้ทางฝั่งของ Human Torch นะ Ultron ไม่ใช่นะครับผิดตำแหน่งนะ Human Torch นะครับต่อไป Phoenix นะครับผม Phoenix คือได้ skill ยิงที่พื้นมา ระเบิดหนึ่งทีแบบนี้นะครับผมซึ่งก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับสำหรับทางฝั่งของ Phoenix นะ Blade นะครับผม จะได้ทางฝั่งของ passive มานะครับคือดูดเลือดนะครับผม นางจะได้ passive ดูดเลือดมานะแล้วก็ความเร็วขึ้นทงเคลื่อนที่ด้วยนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับดูลงดูดเลือดอย่างนี้นะครับผม ซึ่งก็ไม่เลวเลยนะครับผมบอกเลยนะ
So easy.
ทางฝั่งของ Passive Blade นี่คือไม่ใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับตัว tank brawler แบบนี้ด้วยนะครับที่แบบเข้าไปนัวกับศัตรูนะฮะ Daredevil นะครับอันนี้นะฮะจะได้ทางฝั่งของ skill F มานะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตาบอดด้วยนะ <laughs> แล้วก็กด F แบบนี้นะครับสามารถพุ่งไปหาศัตรูได้นะครับแล้วก็ถ้าฆ่าศัตรูได้ปุ๊บ F จะ cooldown นะครับใช้ได้ต่อนะครับผม จนกว่าเวลาจะหมดนั่นเองนะครับผม นี่ก็ทางฝั่งของตัวละคร Daredevil นะครับที่ดูดนะครับว่าเราได้ skill อะไรนั่นเองนะครับผมโอเคต่อไปนะครับจะเป็นทางฝั่งของ support แล้วใช่ไหมเพราะหมดแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับเป็นฝั่งของ support แล้วนะครับทางฝั่งของโรกินะครับผมวันนี้ก็เห็นใน trailer กันแล้วเนอะสามารถที่จะวาง ramp ไว้ที่พื้นได้แบบนี้นะครับผมซึ่งก็มีผลมากเหมือนกันนะครับเวลาไปล้วงนะครับเราดู skill โลกิมาเนี่ยก็มีหนึ่งใน skill เอาตัวรอดเพิ่มเติมได้เลยทีเดียวเชียวนะครับผมต่อไปนะครับสำหรับแมนทิสนะครับผม ได้ skill หลับนั่นเองแบบนี้ นะครับผม ในฝั่งของแมนทิสนะครับก็ได้ skill หลับของนางมานะครับ Rocket ไม่มีนะครับ Cloak and Dagger นะครับผมถ้าเราขโมยทางฝั่งของDagger นะครับเราจะได้วง heal มานะครับแบบนี้นะครับผม แต่ว่าทางกลับกันนะครับถ้าเราขโมยทางฝั่งของ Cloak นะครับเราก็จะได้ skill ที่เก่งกว่านะครับก็คือ skill นี้นะครับผมมองว่าขโมย Dagger เนี่ยคุ้มขโมย Cloak เนี่ยคุ้มกว่านะครับผม ทางฝั่งของ skill นะครับของ Cloak and Dagger นะต่อไป Luna Snow นะครับ ก็คือทางฝั่งของ skill น้ำแข็ง ที่ได้แบบมาใหม่นะครับแม่งยิงโคตรเร็วนะ <laughs> บอกเลยแม่งยิงแบบแม่งยิงเร็วมากนะครับมาเลยทำให้ Luna Snow เนี่ยจะโดนทางฝั่งของ <coughs> Rogue เนี่ย combo ได้เองนะครับคือดูแบบนี้นะครับแล้วก็ แช่ได้แบบนี้เลยนะครับทุกคนมัน react ไม่ทันนะครับ
Next time I won't go so easy.
อันนี้ก็ฝั่งของ Luna Snow นะครับต่อไปนะครับก็คือทางฝั่งของอดัมนะครับอันนี้คือหนึ่งใน skill ที่ขโมยและโกงที่สุดในเกมเลยนะครับก็คือทางฝั่งของ skill Ball นะครับแบบนี้นะครับผมเพราะว่า skill Ball เนี่ยมันเป็นหนึ่งใน skill ที่ เก่งอยู่แล้วนะครับในเกมนะมันเอาไว้แก้ทาง ulti บางอันได้เลยนะครับผมก็เลยผมมองว่าการขโมยบอลเนี่ยเก่งมากๆนะต่อไปเจฟนะครับผม <laughs> ทำเสียงเจฟด้วยนะครับสำหรับทางฝั่งของ Rogue นะครับสามารถเป็นยิง bubble ไปได้นะครับ3ฟองแบบนี้นะครับผม
You here.
ก็สามารถจะวิ่งฮิวได้นะครับผมเพิ่มความเร็วขึ้นที่อะไรพวกนี้นะครับผมก็ มองว่าเฉยๆนะครับผม Invis นะครับอันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับคือสามารถที่จะดึงหรือดันได้นะครับผม ก็คือเป็นแทงที่สามารถที่จะดึง support เข้ามาหาได้นะส่วนแบบ Invis โดนหนีนะครับเราก็ไปแบบดึงกลับมาหาเราได้แบบนี้นะครับผม
Next time I won't go so easy on you.
ไอ้ น่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับทางฝั่งของInvis นะครับผม อัลตรอนไม่มีนะครับแล้วก็ผัวตัวเองนะครับแกมบิดนะครับผม
Love me some Remy.
แกมบิดนะครับคือสามารถได้ skill ไพ่โพดำมานะครับก็คือจะเป็นคลิกซ้ายก็คือตัด heal แบบนี้ซึ่งแม่งโคตรเก่งนะครับผมหรือจะเป็นคลิกขวาทำ damage แบบนี้นะครับผมสามารถที่จะทำได้ นะครับผม
Darling, honeymoon's over.
โอเคและนี่ก็คือน่าจะทั้งหมดแล้วนะกับฮีโร่ทุกตัวในเกมนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะมันไม่ใช่ที่ว่า มันจะได้ ทุกตัวในเกมนะครับผมก็ได้เฉพาะบางตัวในเกมกันนะครับผม โอเคนะครับจริงๆตัวละครนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับอ๋อมีอย่างหนึ่งนะครับก็คือทางฝั่งของ Team Up นะทุกคน เดี๋ยวสักครู่นะทุกคนสำหรับ Team Up นะครับ Team Up ใหม่นะครับของทางฝั่งของ Rogue นะครับผม ก็คือเมื่อมีแกมบิตอยู่ในทีมนะครับเรากด team up นี้นะครับ เราต่อยศัตรูนะครับผมจะมีออร่าระเบิดมา heal เพื่อนที่อยู่ในบริเวณพร้อมกับทำ damage ให้กับศัตรูด้วยนะครับ
Don't come back now.
ซึ่งอันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันฮิวแรงมากๆนะทุกคนดูความฮิวดูฮิวนะ มันฮิวแรงอยู่นะเว้ยทุกคนฮิวแรงกว่าเอาตอนน่ะนะครับ ผมมองว่าเอาเรื่องอยู่นะสำหรับ team up นี้นะครับผมคู่ผัวเมียนี้น่าจะโดน แบนแหละนะครับใน rank นะครับไม่น่ารอดนะครับผัวน่าจะโดนชัวร์ๆนะครับเพราะว่าตัวละครมันเก่งด้วยตัวมันเองด้วยนะครับแล้วบวกกับ team up ซีซั่นนี้เนี่ยที่มีของมาริโต้นะครับแล้วก็ยังมีทางฝั่งของ Rogue อีกผมบอกเลยว่าสุดเวอร์เลยนะครับสำหรับตัวละครแกมบิตในซีซั่นนี้นะครับผม
Well, look who's up to no good.
โอเคจะโหจริงวิดีโอนี้ผมกะจะทำแล้วก็มี gameplay ให้หนึ่งสัก gameplay นะครับแต่ว่าเวลามันก็ผ่านถึง 18-19 นาทีแล้วนะครับงั้นวิดีโอนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเป็นวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของตัวละครอะไรดูได้อะไรแล้วกันของทางฝั่งของ Rogue นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยว gameplay จะมาหลังจากนี้นะครับเป็นวิดีโอหลังจากนี้นะครับผมก็ใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับร้านกันเทพนะครับบริการเติมเงินเร็วเติมหัวใจต้อนรับกันเทพนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับผม
Best stay down now, sugar.